หลังจากที่ฝั่งเขาเปิดวอลขาดแล้วก็แรดผมได้พิมพ์บอกทีมไปว่าสจวตหลุด จากนั้น carry ฝั่งผมเนี่ยก็หยิบลาวิวมาทันทีเลย สาม draft สุดท้ายฝั่งตรงข้ามเป็นไม้ช็อตยุงไวโอเลตแล้วก็วันเดอร์วูแมนฝั่งผมก็เป็นไบรอนเฟนิกแล้วก็ลิกเตอร์ที่ผมหยิบลิกเตอร์มาเพราะผมคิดว่าถ้าทีมมันทำอะไรกันไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมล้วงเองทำเกมเองสุดท้ายเนี่ยก็ได้ first blood มา fight แรกเนี่ยเปิดได้สวยเลยนะครับไวโอเนี่ยก็โดนคาป้อมไปอีกหนึ่งตัว จากนั้นเนี่ยผมก็ย้ำ carry รัวๆเลยนะ carry ฝั่งเขาเนี่ยแทบจะไม่ได้เล่นเลย เกมเนี่ยเหมือนจะนำเลยนะครับนำมาได้ดีเลยแหละ แต่สุดท้ายเนี่ยผมก็คิดไว้แล้วว่าถ้าวอลขาดมีของเนี่ยหยุดยากแน่ เพราะว่าฮีโร่ฝั่งเราเนี่ยแทบไม่มีตัวจับตัวแก้วอลขาดเลยนะครับมีเฟนิกตัวเดียวที่เล่นกับวอลขาดได้นะแต่ว่าจะให้หวังพึ่งเฟนิกเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันนะครับ เกมนี้ผมก็ไล่ทำเกมเหมือนเดิมเลยนะ ตัวไหนหลุดมาเนี่ยผมไล่ย้ำแบบยับยับเลย พอเกมมันไปได้สวยเนี่ยผมก็ชะล่าใจนะ คงคิดว่าวอลขาดคนเดียวเนี่ยคงทำอะไรได้ไม่เยอะ การแพ้ fight ที่แย่ที่สุดสำหรับผมเนี่ยก็คือทีมเนี่ยไม่ได้จ่าย damage เลย fight นี้ผมลงมาปิดวันเดอร์วูแมนนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยมาล้วง carry ผมนะ จากนั้นเนี่ยวอลขาดฝั่งเขามาเติม ผมก็ดึงไว้ให้เพื่อนนะ จาก minimap เนี่ยจะมีแค่ไบรอนนะครับที่วิ่งมาเติมนะ fight นี้เนี่ยผมล่อ skill ให้หมดแล้วนะครับ วอลขาดเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยนะ ใช้หมดทุก skill มันใกล้มาถึงจุดเปลี่ยนแล้วครับ fight นี้ผมก็มาดักเอา carry ฝั่งเขาเหมือนเดิมเลยนะ เพื่อนเราก็เติมสวยนะครับ แล้ว fight นี้เนี่ยผมรอดด้วย จากนั้นแรดเนี่ยมันแอบไม่เนียนนะพุงโผล่มานิดนึงนะครับ ผมก็เลยยัดพุ่มเลย พอได้แรดมาเนี่ยฝั่งเขาก็ยังไม่เกิดนะ ผมก็ยัดไวโอกับโบสบารอนเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมรับ สองตัวนะ เท่ากับว่าเพื่อนเราเนี่ยเล่น สี่ต่อสอง นะครับ เพราะว่าแรดเนี่ยเพิ่งเกิด แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันแพ้ fight ได้ยังไงก็ไม่รู้นะ เจอวอลขาดเนี่ยมันต้องยืนแยกกันนะครับ ไปยืนกองกันแบบนี้นี่เขาปั่นทีเดียวเนี่ยตายหมด ผมก็เลยพิมพ์บอกนะว่าค้ำให้ สองตัวเนี่ยแพ้ fight ได้ไง สี่ต่อสอง ด้วยซ้ำนะครับ พอแรดยังไม่เกิดนะตรงนั้น ลาวิวมันบอกว่าบางตัวเนี่ยไม่มีประโยชน์ และ fight นี้ลาวิวมันยิงโดนแรดนะ ผมก็เข้าแรดเลยนะครับ ถ้าได้แรดเนี่ยเป็นโอกาสที่ผมเนี่ยจะได้ขึ้นบ้านอีกรอบนึงนะ สุดท้ายเนี่ยก็ได้แรดมาจริงๆนะครับ fight นี้ก็รับ สองตัวเหมือนเดิมเลย จากนั้นเนี่ยผมก็จะกลับไปรีเลือดแล้วก็รอเล่น fight ต่อไปนะ แต่ว่าหันมาอีกทีเนี่ย ถ้าใครจำใน stream ได้เนี่ยจังหวะนี้ผมแทบกรี๊ดเลยครับ เพื่อนตายกันหมดอีกแล้วนะ จากนั้นผมก็มาดักเหมือนเดิมเลยนะครับ ลาวิวเนี่ยยิงสวยนะ fight นี้ยิงโดนวอลขาดนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเข้านะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยลาวิวเนี่ย late game จะจัดเลย item เนี่ยมีครบทุกอย่าง fight นี้ผมออกไม่ได้นะ ก็เลยต้อง max นะครับ แล้วลาวิวเนี่ยยิงไม่ตายเฉยเลยนะวอลขาด โหแล้วโดนไม้ช็อตยุงยิงแป๊บเดียวตาย อะไรวะเนี่ย damage ไม่สู้ไม้ช็อตยุง ผมก็เลยบอกเขาไปว่าตัวหลุดเยอะแยะเล่นทำไมวะเนี่ยลาวิว มันบอกว่ารู้ยังใครมีประโยชน์มึงไงเพื่อน mage เขายัง draft ตัวที่มันมีประโยชน์นะ แล้ว mage เนี่ยเล่นได้ด้วยนะคะไม่ใช่เล่นไม่ได้นะ ส่วนร่วมในทีม mage เนี่ยอาจจะน้อยนะ แต่ว่าอย่าลืมว่าเขาช่วยกันบ้านได้หลายช็อตเลยนะครับ ถ้าไม่มี mage คนนี้เนี่ยผมคงทำเกมไม่ได้ขนาดนี้นะ แล้วฝั่งเขาเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ เปิดวอลขาดนะแต่จวหลุดเฟนิกหลุดนะครับ รับวอลขาดสบายเลย เพื่อนแม่งหยิบเทวนาถผมนี่ส่ายหัวเลย เพิ่งร้อนมาจากเกมเมื่อกี้เลยนะ แล้วมาเจอวอลขาดคนเดิมด้วยนะครับ บางทีเนี่ยมันก็น้อยใจนะว่าทำไมต้องเป็นเราที่ draft แก้ให้ตลอดทำไมต้องเป็นเราที่เล่นให้ตลอด ผมจะเห็นแก่ตัวเล่นตัวที่ผมอยากเล่นก็ได้นะ แต่ก็สงสารเพื่อนอีกสามคนนะครับ ถ้าตอนที่ผมโซโล่ rank หรือว่ากด cov เนี่ย challenge ฮีโร่แปลกๆเนี่ยผมจะไม่เล่นให้เลยนะ ถ้า draft มันเล่นไม่ได้เนี่ยสงสารทีมนะครับ แต่ถ้าผมเล่นกับลูกเพจเนี่ย donate ขอมาได้เลย เพราะลูกเพจเนี่ยเขาพร้อมเล่นกับผมอยู่แล้วไม่ว่าผมจะเล่นฮีโร่แบบไหน เกมนี้ผมเลยหยิบมาเป็นอเลเตอร์นะครับ แก้มูลาดแล้วก็วอลขาดนะจำที่ผมบอกในคลิปที่แล้วได้ไหมครับ ที่ว่าโหมดนี้ฝั่งไหนมีอเลเตอร์เนี่ยแทบจะ auto win ไม่เกินจริงนะ นี่ผมไม่ใช่ main นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าฮีโร่มันโกงยังไง เกมนี้หยิบมาเป็นอเลเตอร์ roam นะครับ จะออกแท้งหรือว่าออกเวทก็ได้เหมือนกันนะ เกมนี้เนี่ยออกเวทจะคุ้มมากกว่า เพราะว่าดูจากฮีโร่เนี่ยไม่จำเป็นต้องรับ damage อะไรขนาดนั้นนะครับ ต่อให้เอาแท้งมาเนี่ยถ้าวอลขาดได้เล่นหรือว่าผ่านแล้วได้เนี่ยเขาก็สร้าง damage ได้อยู่ดีนะ เกมนี้ก็เลยเน้นต่อ damage คิกซี่มากกว่า ชิ้นแรกก็ออกของ roam เลยนะครับ ก็เลือกเอานะ แต่ว่าเกมนี้ผมออกของ roam สองสี fight แรกก็รอโคบคิกซี่ไปนะครับ ตอนแรก fight นี้เนี่ยผมจะไม่เล่นนะ เพราะว่านาตาย่าเนี่ยต้นเกมมันก็แรงเหมือนกัน แต่ว่าคิกซี่เขาเล่นได้นะครับ ก็ได้ first blood มา แรกที่อเลเตอร์ในโหมดนี้มันโกงเนี่ย คือโหมดนี้เนี่ยมันต้องโซโล่เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถกดตี้ได้นะ การที่ไม่สามารถกดตี้ได้เนี่ย เราจะเจอคนที่โซโล่มาทั้ง สิบ คนเลยนะครับ ทั้ง สองทีมเลย แล้วการที่โซโล่ rank มานี่แหละ เราจะไม่ค่อยเจอคนที่มา roam mage carry roam หรือคนที่เลี้ยงกันเก่งๆนะ นั่นแหละเป็นจุดที่ทำให้อเลเตอร์เนี่ย จับได้ง่ายเล่นได้ง่าย เลือกเล่นได้ง่ายนะครับ เพราะว่าต่างคนต่างมาเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยรับกันเท่าไหร่ จะไม่ค่อยซ้อนกันเท่าไหร่ อย่างถ้าผมกดกับน้องหรือว่ากดกับคนดูแล้วเจออเลเตอร์ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ก็จะ call เกมบอกได้ว่าเข้าไปรับจับหน่อยเข้าไปขัดอเลเตอร์หน่อย เดี๋ยวจะตามไปจ่าย damage หรือว่าตามไปขัดอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าการโซโล่ rank เนี่ยเขาปล่อยให้อเลเตอร์จับเนี่ยง่ายมาก fight นี้นาคอสก็ปิดหลังได้แบบดื้อๆเลยนะ คิกซี่ก็ไปซ้อนได้วอลขาดมาอีก fight นี้เป็น double kill ของนาคอสนะครับ ต้นเกมนาคอสรวยเนี่ยเล่นง่ายมาก จากนั้นก็รีบรีเลยนะ แล้วก็รีบมาโซนมังกร ตอนนี้คนที่รวยคือคิกซี่กับนาคอสนะ สามารถเลือกจ่ายได้เลยนะครับ damage แรงมากนะ ถ้าคิกซี่เงินนำเนี่ยมัน solo queue ได้เลย บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยไม่มีฮีโร่ตัวไหนที่รับ damage คิกซี่ได้ ถ้าคิกซี่ได้ combo เต็มชุดเนี่ย โอกาสตายสูงมากนะ ฝั่งตรงข้าม ผมก็หาเล่นเลยนะครับ อย่าง Wonder Woman เนี่ยไม่ได้ขยับเลยนะ คิกซี่เนี่ยไม่ได้จ่าย damage ด้วยซ้ำนะครับ ผลของการ draft แก้นะ วอลขาดที่ว่าโกงในเกมเมื่อกี้เนี่ย เห็นไหมครับว่าแค่ draft แก้ เราก็เล่นได้แล้วนะครับ วางแถบดักเงาไปแต่ว่าไม่ตายนะ เสียดายมากเลยนะครับ skill หนึ่งไม่โดน จับเราอีกสองวินะครับ ตอนนี้ เพื่อนไม่มาเติมก็ไม่ต้องเล่นนะ ไม่ฝืนเล่นดีที่สุดแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยก็มายึดพุ่ม L เลย ชิ้นแรกผมออกเป็น item heal นะ เพราะว่า ซี ซี ฝั่งเขาเนี่ยไม่เยอะ เคลียร์กลางเสร็จก็หาเดินเล่นเลยนะครับ ตอนนี้ผมมี flicker นะ แล้วเขาโผล่กลางสองตัว เมจฝั่งเขาเนี่ยรีเลือดนะครับ ตรงนี้ก็ได้เล่นนะ เห็นไหมครับ แค่เรา draft แก้เนี่ยมันก็เล่นง่ายแล้วนะ เกมนี้ก็โชคดีไปตรงที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาไม่ draft ออฟเลนที่เล่นยากกว่านี้มานะ ถ้า draft ลิกเตอร์หรือว่าฉีหรือว่าโอเมน ฮีโร่ประเภทนี้เนี่ยมันจะรับจับอเลสเตอร์ได้ พอรับจับได้ฮีโร่ที่เหลือเนี่ยเขาจะได้ฟรีนะ ก็โชคดีของเราไปเลยนะครับ เพราะว่าฝั่งเขาเนี่ย มูลาดกับ Wonder Woman เนี่ยมัน late game จะจัดเลย ช็อตนี้วอลขาดโยนะ เข้ามาเล่นในป้อม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่ได้ขยับเลยนะครับ สจวต เดินเกมกับคิกซี่แบบสบายเลยนะเกมนี้ assist ไปเจ็ดตัวแล้วนะครับ แล้วออกรองเท้าลด cooldown เนี่ยไล่จับรัวๆเลย
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
หกวิก็มีจับแล้วนะ
ยังไม่ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่คิกซี่ไม่ได้จ่าย ulti นะ ชุดเดียวเลยครับ damage แรงมาก จากนั้นก็รอจับเหมือนเดิมเลย
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
เห็นไหมครับว่าการที่ต่างคนต่างกดมาเนี่ย เขาจะไม่ค่อยเล่นด้วยกันนะ นี่แค่โดนแถบนะครับเนี่ย แล้วสองวิเรามีจับด้วย ตรงนี้เนี่ยน่าตีมือฉี่มากเลยนะ ไม่เป็นไรนะครับ มุมอาจจะไม่สวย แต่ว่ามันก็จับนานอยู่นะ เมื่อกี้มันน่าจะใจเย็นบรรจงผลักได้เลยนะครับ เสียดายมากเลย mana หมดก็เติม mana ก่อนนะ ผมจะเจออะไรแบบนี้เยอะมากนะครับ แค่เราดาบแก้เราก็ได้ค่าพลังแล้วอ่ะ จริงๆถ้าผมเล่นอเลเตอร์ชนะเกมนี้เนี่ย ค่าพลังลิกเตอร์ผมก็บวกเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เข้าใจทีมเหมือนกันนะครับ ทำไมต้องเล่นแต่ตัวติดเม็ดด้วย ทั้งๆที่ฮีโร่ที่เราติดเม็ดเนี่ย มันแพ้ทางหนักเลยนะ แล้วยังฝืนออกมาเนี่ย แต้มมันก็ไม่บวกนะครับ นอกจากนี้เนี่ยแต้มยังลบด้วย จากนั้นก็ไล่ทำเกมกับคิกซี่เหมือนเดิมเลยนะครับ โผล่กลางสองบนหนึ่งนะ ข้างล่างไม่เกินสองตัวเล่นได้เลย นี่ไม่ได้จับด้วยซ้ำนะครับ ชุดเดียวแตกเลยนะ ทีนี้ไฟขึ้นบ้านแค่วางแถบกับ skill สองไว้เนี่ย แค่นี้ก็ตีบ้านง่ายๆละ แล้วเข้ามาแบบนี้รอดยากครับ นาตาย่า มูลาติดแถบแล้วด้วยนะเมื่อกี้ เป็นฮีโร่ที่โกงเลยครับ วางแถบดักเงาก็ได้ โหมดนี้มันโกงมากเลยนะเลเตอร์
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ถ้าไม่เจอฮีโร่ที่โถมเอาแบบจัดๆเนี่ย รับมือเลเตอร์ยากมาก แล้วเกมนี้ฝั่งเขาไม่มีฮีโร่ที่รับจับได้เลย ก็เลยเล่นง่ายจัดเลยครับเกมนี้ ถ้าขึ้นยากก็เอา Dark Slayer ก่อนนะ ชิ้นต่อไปผมออกเป็นตัดเลือดนะครับ เพราะว่า damage เวทเนี่ยก็มีคิกซี่อยู่ละ เพื่อนไม่เอา Dark Slayer นะ จะขึ้นเลยนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะ นี่ต่อ ซี ซี กันสอง skill นะครับ เนี่ยวันเดอร์เนี่ยเสีย ulti เลยนะ คือถ้า Wonder Woman เสีย ulti เนี่ยเล่นง่ายแล้วนะ เพราะว่า Wonder Woman ถ้าไม่มี ulti เนี่ย มันจะ drop ลงไปเยอะเลยนะ แทบจะไม่กล้าเข้าเลยด้วยซ้ำนะครับ ถ้าไม่มี ulti นะ fight นี้ก็ได้สามทางแบบง่ายๆเลยนะ item heal มาพอดีด้วย เห็นไหมครับ แค่วางแถบดักมูลาดไว้นะ ไม่ได้ขยับเลยนะครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ฟิจับเลยนะ เหลือแต่เจ้าตัวเดียวด้วย แบบนี้รอดยากครับ ทำ assist ไป สิบเจ็ด ตัวนะ กับ หนึ่ง kill นี่กดเจอนาตาย่าเม็ดส้มแล้วก็ Wonder Woman สิบหก ประเทศเลยนะครับ แล้วก็วอลขาดตัวที่ทำทีมผมร้องไปเมื่อกี้ด้วย แล้วมูหลาดนี่เป็นวูคองโนโปด้วยนะครับ น่าจะตัวจริงนะ แค่ draft แก้เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะ จะมาบอกคนนู้นคนนี้ไม่มีประโยชน์เนี่ย แต่ว่าตัวเอง draft ตัวมาให้เขาล้วงเนี่ย มันก็ฟังดูแปลกๆนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปการเดินเกมสนุกๆแบบนี้นะ ผมค้นพบวิธีหาคลิปแบบนัวๆแบบนี้ได้แล้วนะครับ ตอนโซโล่แรงค์เนี่ยคนจำชื่อผมได้นะ เขาจะไม่ค่อยปากแซบ แต่พอโหมด cov เนี่ยมันปิดชื่อเราต้องโซโล่เท่านั้นเนี่ย นี่มันสวรรค์ในการทำคลิปของผมเลยนะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ